สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเรื่องเล่ามีสาระนะครับ เมื่อเวลา 05:45 น.ของวันที่ 25 มิถุนายน 2563 ร้อยตำรวจโทวรวุฒิ เกตแก้ว รองสารวัตรสอบสวน สน.ทุ่งสองห้อง รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถแท็กซี่พุ่งตกลงไปในบ่อน้ำบริเวณไซต์งานก่อสร้างของรถไฟฟ้าสายสีชมพูช่วงแครายมีนบุรี ช่วงก่อนขึ้นสะพานข้ามแยกทางเข้าศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะขาออกแขวงทุ่งสองห้องเขตหลักสี่กรุงเทพมหานครจึงรุดตรวจสอบพร้อมเจ้าหน้าที่จราจรสน.ทุ่งสองห้องและอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญู ที่เกิดเหตุอยู่บนถนนแจ้งวัฒนะขาออกมุ่งหน้าปากเกร็ดบริเวณหน้ากรรมการกงสุลซึ่งเป็นถนน3เลนพบรถแท็กซี่โตโยต้าสีเหลืองหมายเลขทะเบียนป้ายเหลืองทศ3122กรุงเทพมหานคร สภาพหน้ารถพังยับถูกเหล็กเส้นเสียบคาทะลุจกหน้าอยู่ในลักษณะรถพุ่งปักลงไปในบ่อระหว่างก่อสร้างถังเก็บน้ำที่ใช้เก็บน้ำในโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูช่วงแครายมีนบุรีลึกประมาณ4 เมตร จากการสอบถามนายคะนองอายุ 36 ปีโชเฟอร์แท็กซี่ให้การว่าก่อนเกิดเหตุตนรับผู้โดยสารเป็นผู้หญิง1คนมาจากสถานีขนส่งหมอชิตเพื่อส่งปลายทางในซอยแจ้งวัฒนะ 14 โดยใช้เส้นทางถนนแจ้งวัฒนะขาออกในช่องทางเลนกลางเมื่อรถวิ่งมาถึงจุดเกิดเหตุประมาณ 50 เมตรพบท่อนไม้ขนาดใหญ่ตกอยู่กลางถนนตนจึงหักเลี้ยวหลบไปทางขวาอย่างกระทันหันเพื่อหลบท่อนไม้ทำให้รถเสียหลักวิ่งสายไปสายมาไม่นิ่ง ขณะนั้นตนจึงได้บอกผู้โดยสารให้ระมัดระวังเพราะกำลังจะเกิดอุบัติเหตุ จากนั้นรถพุ่งชนแท่งบาริเออร์ ก่อนพุ่งตกลงไปในบ่อน้ำโชคดีที่ตนและผู้โดยสารไม่เป็นอันตรายเพียงแค่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น จากนั้นเจ้าหน้าที่จราจรจึงประสานนำรถยกเครนขนาดใหญ่มาทำการยกเคลื่อนย้ายรถแท็กซี่คันดังกล่าวออก พ้นบริเวณไซต์งานก่อสร้างอย่างเร่งด่วนเนื่องจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นอาจส่งผลกระทบให้เกิดปัญหาจราจรติดขัดได้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในคลิปนี้นะครับหากท่านผู้ชมชอบคลิปของเรานะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ